สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ โควิดหายแล้ว กำลังจะออกเลาะ แต่ไม่รู้จะไปไหน หาที่ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพากัน ไป ไม่ใช่ เดี๋ยวพากันไป เอ๊ะ เดี๋ยวไปกัน เอ๊ะ <laughs> ในขณะที่เขาติดไฟแดงแล้วพี่น้อง เราก็จะมีสินค้าโอท็อปมานำเสนอ สี่แยกไฟแดง เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ เป็นไงคะ โดนัทนมสด ซื้อไปฝากคุณปู่ น่ากินมากเลย ร้อนๆเลยเนี่ย พรีเซนเตอร์กับคนสวยแล้วค่ะ อยาก ออกล่อแล้วจ้า วันหยุด แล้วเขาก็มาเจอแล้วจ้ะ พานางมารักษาสิว มีอยากได้เครื่องใหม่เหรอมี สีก็สวย ใกล้จะวันเกิดเขาแล้วเขาขอหน่อยนะ วันว่างเหรอพี่น้อง มาอัปเดต สินค้าเทคโนโลยี เข้ามาดูสินค้า item ไอ สิบสาม ไอ สิบสี่กัน
ขายโลละพันสอง
นี่อีแม่มาดูเผื่อจะมีคนอยากซื้อให้ โอ้ยหนักจังเลยสีก็สวย
สวยงามเลย
สวยดีเนาะ
สวยงามเลย
มีแต่คนอยากได้ กิจกรรมเหรอพี่น้อง
เชิญทางนี้ได้เลยนะคะ สามารถแจ้ง popular vote ได้สองทางนะคะ ทางนี้ได้เลยจ้ะ
น่า น่าเล่นไหมนี่ น่าเล่นไหมนี่ สรุปแล้วเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ก็จะมาเปิดท้ายมขนะจ๊ะ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ กำลังหาที่จอดรถก่อน ประมาณว่าไม่ได้ออกไปไหนจะหาเงิน หาเรื่องใส่เงินแหมพี่น้องใส่เหมือนจักยี่สิบสี่สิบบาทแล้วก็สิกลับบ้านดอก ถึงทางเข้าแล้วพี่น้อง ก็จะมีโซนของใช้ของกินของเบ็ดเตล็ด มีหลายโซนมาก วันนี้อากาศดี ฝนไม่ตกในรอบเดือน อุ้ยดูท้องฟ้าเขาเตรียมแลน จะตกไหม อันนี้ในโซนเสื้อผ้าเด้อพี่น้องหลายโลกทุกโซน วันนี้ตั้งใจจะมาดูกางเกง อื้อหือ นี่โซนเครื่องประดับเยอะแยะเลย กำลังตั้งร้าน นี่เรามาเจอ โมเดล เป็นไดล่ะ คิดถึงน้องไอคอนจังเลย อือหือ ยืนเรียงราย รอให้เลือกสรร อันนี้ยังไม่ต่อ เรามาดูอันที่ต่อแล้ว เรามาดูที่ต่อแล้ว เอื้อ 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 นี่สองร้อยเก้าสิบ
ครับหรือสี่ อ๋อ อูซุย
โซนก็จะมา อันนี้โซนหมวกรองเท้า คู่ละยี่สิบนะคะ แต่ถ้าเจ็ดคู่หนึ่งร้อยบาท สีสันแสบซวง ร้านนี้เด็กเยอะเลยอ่ะพี่น้อง แต่ส่วนเจ๊อ๋อยนะมัก มักนี้ มักรองเท้า เขากำลังลง แต่เป็นคนมักเบิ่งเกิบ เห็นไหมคะ มีให้เลือกสรรเยอะแยะ มีทุกสีทุกรุ่นทุกขนาด อันนี้ หนักขายหน้าโดมหลังเตาเลยเด้อพี่น้อง หอการเขาเรียกเปิดท้ายหอการ คุณหาเบิง เยอะแยะเลยคนอากาศดีคนกำลังมา ถามว่าสินค้าแฟชั่นก็มีนะ มันก็จะเยอะแยะ เจ๋อยมักเบิงรองเท้า ส่วนของ Converse กับแวน สลิมออนก็มีผ้าใบก็มี ดูเสื้อยืดตัวละหกสิบบาท สองตัวร้อย สวยอยู่นะ ว่าไป โซนนี้โซนเสื้อผ้า ก็มาเจอโมเดลอีกแล้ว นี่ในส่วนของเสื้อผ้ามือสองสูทไหมพี่น้องไว้ทำงาน สวยดีแบบ
ก่อนไหม หรือว่าจะช็อปก่อน อะไรนะ
ราวนี้ร้อยแปดสิบ ขนเป็ดก็มา อืม ร้านนี้ถูกสุดเลยค่ะ ทุกตัวยี่สิบบาท เนื้อผ้าใช้ได้เลยนะ เนี่ยค่ะ ลายกำลังมาแรงเขาเอิ้นกางเกงช้าง เด็กน้อยใส่หลายหลายพี่น้อง ดู เป็นเหมือนกางเกงเละเหรอพี่น้อง
เก่งชามาเตียนครับ
ทั้งร้าน ในส่วนของร้านเครื่องประดับ ไม่พลาด น้องโซนอ นักหมัก ดูยี่สิบบาท ยางรัดผมกิ๊บเกิบยี่สิบบาท น่ารักอ่ะ เดี๋ยวหากันเด้อ ดูกิ๊บกิ๊บ สนอดูกิ๊บ ดูน่ารักไหม น่ารักเนาะ มากขนาดได้นี่เจ๊อ๋อยกิ๊บ น่ารักดี คนเยอะมาก อันนี้ในส่วนของกางเกงยีน ร้อยเก้าสิบ อือหือ เหมือนเราจะไม่รอดเลย ไฟกับเต้นพี่น้อง เราเห็นป้ายยูนิโคแล้ว เราจะไปดูว่ามีอะไรใน ในนั้น ไปดูเสื้อลูฟี่ให้น้องสิ อ๋อ เป็นกางเกงผู้ใหญ่พี่น้อง อืม เดี๋ยวเราจะไป ดูแว่น อันนี้ก็ลองมารองเท้าเหมือนเดิม อันนี้ร้านเด็กแนว สร้อยลูกปัด
มึงเราไม่ได้กินของนี้เลยนะทีเดียวทีเดียว
ของใช้นะคะ นี่เขาจะมา เข้าสู่ของกินแล้ว <coughs> จ่อยเล้งนี่แล้ว องุ่น น้อยนา ของกินแล้วพี่น้อง น้องที่นอนก็ได้ข้าวจี่ เนี่ย อันนี้ผัดมาม่า ผู้ใดมากินมาเลยจ้ะ เปิดท้าย ของกินเยอะแยะ
ขนมแม่ค้ายี่สิบบาทครับ
พาไป พาไปเลาะ
ไม่ใช่เลยที่ซื้อกับข้าวที่ไปซื้อบ้าน
อันนี้ย่างให้ หมูกระทะย่างให้
สวัสดีค่ะหมูกระทะคุณแม่บ้านค่ะ
ดู ดู
หมูกระทะพร้อมทานครับ
นี่ น่ากินมากเลย พี่นนท์
อะไร
อยากกิน ถ้าเห็นน้ำอันนั้นซื้อหน่อยนะ น้ำส้ม คนเยอะมากเลยพี่น้อง กลิ่นหอมตลบอบอวน เจอเป้าหมายแล้ว ต้องซื้อน้ำส้ม
น้ำส้มแก้วหนึ่ง
อยากกินแหมพี่น้องถึงจะไอก็อยากกินเรื่อย โอ้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา แซ่บปะ
กินแก้วเดียวด้วยปะเนี่ย
ชิมโชว์สิลูก อร่อยไหม อุ้ยอันนี้ล่ะ อันนี้คือยำขนมเส้น ยายยุ้ยอยากกิน อันนี้แคบหมู น้ำยาขนมจีน ต้องรีบกินเด้ดูข้างบน ต้องรีบซื้อ เยอะมาก ของกินพี่น้อง ผู้ใดมากินเนี่ย อื้อหือ โซนของกินทั้งหมดเลย ไปดูว่าเราจะได้อะไร ขนม ขนมครกไส้ทะลัก
เด็กเลยไหมคะแลกกับไอ เอาได้เลยค่ะ เอาค่ะรวม
อันนี้พิซซ่ากับกระบะไก่ ส่วนถึงต้มแซ่บ ได้นะคะ เอาข้าวด้วยไหมคะ มีข้าวเหนียวอยู่นะคะ ระวังกินละสี่สิบบาท
มีน้ำจิ้ม
ม้าแรง ของโปรดเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ พามาดู ด้วงมะพร้าว ว้าวนอนไหม อันนี้ไก่ต้มน้ำปลา ใครชอบมาเลยนะ น่ากินทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ ผัดไทยหลายๆเส้น นี่
จริงดีนั่นน่ะเราเองทายบ่เห็นบ่ เห็นบ่
อันนี้พ่อค้าใจดีจ้ะ
เราเห็นร้านหอยขอดถอดรูปรอแล้วทายเอาทายเอาเห็นบ่นั่นน่ะ
แล้วแล้วน้องซีนอนก็หาเจอแล้วจ้ะ ดูน้ำยานะกินมาทุกสิ่งทุกอย่างไป น้ำยาปลาร้า ส่วนนางสารวนอยู่กับการเอาผักอยู่เหมือนนะพี่น้อง ในส่วนของเซตผัก กับลูกสาวคนสวย น้ำยา อุ้ยน้ำลายไหล กินหอมต้องรีบซื้อนะพี่นอน ดูใส่ไส้พี่นอน นั่นเราใส่ไส้ให้แม่หน่อย เอาใส่ไส้ยี่สิบค่ะ เทียนหวานเทียนเค็ม อันนั้นข้าวต้มมัด
ขอบคุณค่ะ
ดูเยอะแยะเลย ผู้ใดมากินมาเลยจ้ะ
ซื้อไก่ให้น้องกิน
นู้นดูมีแต่ของกิน เจ้าสิกินนี่ยังพี่น้องละล้านตาไปเมิด ซื้อไปฝากน้องไอคอนนะพี่น้อง เลือกเลย
อันนั้นผมให้สองนะครับ
สิบ ซื้อสิบฟรีหนึ่ง
เอาเลี้ยงบาทละสี่คูณครับ
เอาให้น้องให้อิ่มนะ คำใหญ่ห้าบาท เออ คำใหญ่สิบบาทพี่น้อง ตัวนี้คือคำใหญ่ อุ้ย ในส่วนของขนมหวานพี่น้อง ชิ้นละสิบสองบาท น่ากินมาก อันนี้บะหมี่อาชีพเกาเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ เจ๊อ๋อยอยากกินแจ่วฮ้อนหมูไปสั่งให้แม่เร็ว
เอาอะไร
เอาแจ่วฮ้อนหมูรวม
แจ่วฮอน
เจ๊อ๋อยอยากกิน
เอารวมมิตรไหม เปลี่ยนเป็นรวมมิตรหน่อยค่ะ
หมูสบายนาง ไก่ บะเร เกียมจี้ กำลังทำเป็นหม้อจ้ะ สิ่งที่เจ๊อ๋อยอยากกินแจ่วฮ้อนหมูกับส้ม คุณอ่ากับหลานอยู่ทางคุณ แล้วดูข้างบน ฉันจะรอดไหม ไวเลยนะพี่นอน ดู เยอะมาก คนเยอะมาก มีแต่คนพี่น้อง เจ๊อ๋อยพาออกมาเลาะเหรอพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งจิ้งๆให้เจ๊อ๋อยหอยใหญ่ด้วยนะคะ ลาไปแล้วพร้อมแจ่วฮ้อน กิ้วเดียว กิ้วเดียว จุ๊บ เบิงเบิงเบิงให้เบิง คนเยอะมาก ละล้านตา ก่อนกลับแล้วพี่น้อง แอบมาเห็นไส้กรอก จอยหอยใหญ่ก็อยากกินขึ้นมาทันที ไส้กรอกวุ้นเส้น มีหลายอย่างเด้ แต่ว่าอยากกินวุ้นเส้น เบิ่งอันนี้ อันนี้ เห็นอีหยังก็อยากล่ะพี่น้อง พามาดูในตู้ อันนี้จะเหมือนหมูยอ
บ่เหมือนค่ะหมูยอแท้ๆ
<laughs> ใช่แล้วว่าบ่แม่น บ่เหมือนแต่ว่าใช่เลย อันนี้หมูยอ อันนี้ไส้อั่ว อันนี้เป็นหมู เขาเรียกอะไรนะ หมูสับอีสานเนาะ ไส้กรอกอีสาน เราอยากกินไส้อะไรนะ วุ้นเส้นพูนกำลังจะสุกแล้วพี่น้อง ก็ยืนรอต่อไปอย่างมีความหวัง อุ้ย เหมือนมีพระพิรุณโดนหัวเลย อีหลี เปาะใส่หัวหนูบางยาเนี่ย ถึงบ้านแล้วพี่น้องได้ส้ม ได้ไส้กรอก ได้แจ่วฮ้อน ได้ข้าวจี่ อันนี้คือ ข้าวปั้น
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ขนมสอดไส้ของเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ เบิ่งสิ่งที่ได้ ป๊อปคอร์น หอย โอ้ ดูดูดูน้องซีนอนได้ น้ำยาขนมจีน น้ำยาปู
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never